วันนี้ผมจะมารีวิวครับ มีดหมูป่า สวัสดีครับ อยู่กับผมแสงแดดครับ จาก MIYUKI Knife ครับ วันนี้เราจะมารีวิวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับมีดสั้นหมูป่านะครับ เป็นลายหมูป่าสวยงามเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันให้ชมกันทั้งหมดเลยนะครับ ตั้งแต่แกะออกมาแล้วก็มีอะไรแถมมาให้บ้างนะสำหรับใครที่เข้ามาชมช่องเราเป็นครั้งแรกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆนะครับ สินค้าดีๆ ราคาโปรโมชั่นนะครับใหม่ๆนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับอยากทราบราคานะครับ ราคาก็จะอยู่ทาง description นะครับข้างใต้คลิป หรือว่าถ้าหาไม่เจอจริงๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวเราแจ้งราคาให้นะครับ หรือว่าใครที่สนใจสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทาง Marketplace นะครับ เป็น Shopee Lazada นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ หรือว่าจะสั่งซื้อเข้ามาทาง Facebook นะครับ หรือไม่ก็ทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกจริงๆก็สามารถติดต่อได้ทางเบอร์ที่ขึ้นอยู่ทางด้านหน้าจอตอนนี้นะครับ สามารถโทรเข้ามาในช่วงเวลาทำการได้เลยเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับมีดสั้นหมูป่าสำหรับใครที่กำลังมองหามีดสั้นไว้พกเพื่อเดินป่านะตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ทีเดียวเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแบบพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับเป็นสุดพรีเมียมทำมาพิเศษไม่กี่เล่มในโลกนะครับอ่ะนี่ให้ดูกันลักษณะมาพร้อมกับปลอกแบบนี้เลยเรามาลองเจาะกันดูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูรอบๆนะครับโดยปลอกผ้าเนี่ยก็จะเป็นผ้าแบบเนื้อแข็งอย่างดีเลยนะครับไม่ใช่แบบผ้ากะโหลกกะลาเนาะหมุนกันให้ดูรอบๆนะครับด้วยการที่มันเป็นมีดพกนะครับตัวนี้เนี่ย ผมถือแล้วค่อนข้างเบามือมากนะครับรู้สึกประหลาดใจมากนะครับตัวนี้มีการติดกระดุมนะครับตรงปลายด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้านหลังมีการติดกระดุมไว้สองตัวสำหรับตัวตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับตัวนี้มีตีนตุ๊กแกอยู่สองตัวแบบนี้นะครับ นี้แล้วก็ตัวนี้มีนี่ครับหูนะครับให้เราสอดเข้ากับเข็มขัดได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับใครที่สนใจมีดชอบมีดนะครับแบรนด์ดังๆเนี่ยระวังของลอกเลียนแบบไว้แล้วกันนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้จากทางร้านที่ไว้ใจได้นะครับเชื่อถือได้นะครับก็อย่างร้านเราก็แน่นอนรับประกันเลยว่ามันของแท้แน่นอนรุ่นทุกยี่ห้อที่เราจำหน่ายอยู่นะอันนี้เรามาลองแกะดูก่อนเลยนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับจะเป็นมีดสั้นนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับทำลายเป็นหมูป่านะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูรอบๆก่อนแล้วกันนะครับถือว่าสวยงามทีเดียวนะฮะนี่อือหือ อ่าตรงคราบนี่อาจจะเป็นคราบน้ำมันนะครับที่เขาใส่มาเพื่อกันสนิมนะครับ อ่าที่จะเกิดขึ้นนะ นี้ก็มาลองดูกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเจาะลึกกันตรงใบมีดก่อนเลยนะครับใบมีดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับลายเนี่ยสวยงามทีเดียวนะครับคือเขาเป็นลายบอกว่าเป็นลายพรีเมียมเลยครับเป็นยิงเลเซอร์แบบลายพรีเมียมเลยที่ทำมาเนี่ยไม่กี่เล่มในโลกนะครับซึ่งเป็นก็เป็นลายหมูป่าตัวอ้วนนะครับ <laughs> แล้วก็อยู่กับต้นไม้มีต้นไม้แล้วก็มีเมฆมีธรรมชาติอะไรเงี้ยสำหรับสายที่ชอบเดินป่านะครับหรือว่าใครที่ชอบ สะสมนะตัวนี้ผมก็น่าจะต้องมีเก็บไว้ในคอลเลกชันแล้วครับแล้วตัวนี้สลักเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอ่านว่าอะไรนะตรงนี้แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ หกห้า เอ็กซ์ สิบสาม นะครับแล้วก็มี number นะครับอยู่ข้างล่างก็คือ เอฟ บี หนึ่งแปดแปดเก้า สุดพรีเมียมทีเดียวนะครับแล้วก็อ่ะมาลองดูทางด้านตัวอุปกรณ์ fitting นะครับตรงปลายนี้ก็จะเป็นสีทองเลยนะครับเป็นลายคือเป็นลายเถาวัลย์แล้วกันสีทองเลยทีนี้มาดูทางด้านสเปคทางด้ามบ้างนะให้ shape มาค่อนข้างคือจริงๆแล้วจะไม่ได้เล็กนะครับก็คือถือว่าอ้วนนะครับจับแล้วติดมือเหนียวมือลักษณะการแทงนะครับก็คือวันนี้ก็ก็ถือว่าติดมือนะเหนียวก็คือไม่ได้เล็กเกินไปอ่ะสำหรับงานที่จะต้องแบบเราแคมปิ้งหรืออะไรเงี้ยครับก็ต้องการหั่นทำอาหารปอกแตงกวานะครับทำนั่นทำนี่ก็ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะครับก็คือมันจับแล้วมันไม่หลุดมือง่ายๆไงคือเอาเต็มไม้เต็มมือดีกว่านะครับอ่ะส่วนด้ามของมันเดี๋ยวเรามาลองดูสเปคตังด้ามบ้างนะครับด้ามเนี่ยจะเป็นไม้เวงเก้นะครับหลังๆช่วงหลังๆเราสังเกตเลยไม้ที่จะมาใช้ทำมีดนะครับก็จะมีลักษณะของเนี่ยเจ้าตัวไม้เวงเก้เนี่ยค่อนข้างเยอะเมื่อก่อนเราจะไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวนี้ก็นำมาใช้ผลิตนะค่อนข้างเยอะเหมือนกันลายเนี่ยจะจัดจ้านเลยครับลองดูลายนะครับลายเกณฑ์ของไม้นะซึ่งสวยงามมากทีเดียวนะอันนี้นี่นี่มันไม่โฟกัสนะนี่เอาให้โฟกัสทีเดียวโหลายจัดจ้านมากนะครับตัดด้วยตรงท้ายนะครับเป็นไม้จันนะครับไม้จันเนี่ยไม้จันเนี่ยหลายๆท่านก็อาจจะรู้จักในชื่อของเดลเบอร์เกียนะครับผมไม้ชนิดนี้เนี่ยหลังๆในช่วงหลังๆเรามักจะเจอกับในเครื่องดนตรีราคาสูงๆซึ่งก็เป็นไม้ที่โดยราคาต้นทุนแล้วก็แพงทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเวงเก้แล้วก็เดลเบอร์เกียนะครับหรือว่าไม้จันนั้นนะซึ่งเอามาใช้ทำตัวนี้ทำให้มันดูแบบพิเศษนะครับดูหรูแล้วก็คือไม่ได้ทำสีเงามาสังเกตนะฮะสีมันจะเป็นซาตินนะครับเป็นเคลือบด้านก็คือถ้ามันเงาเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็อาจจะลื่นหลุดมือได้ง่ายนะครับสำหรับตัวนี้ก็ทำสีมาเป็นสีด้านแล้วครับเคลือบไม่หนาก็คือร่องร่องของเสี้ยนไม้เนี่ยเรายังเห็นอยู่เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการจับที่ถนัดมือนะครับแล้วก็ตรงท้ายครับตรงนี้นะตรงนี้จะมีตัวขันน็อตนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นแบบคล้ายๆ truss rod ในกีตาร์นะครับซึ่งแบบเวลาแบบไม้มันโก่งมันงอมันอะไรเงี้ยเราสามารถปรับขันได้อะไรเงี้ยเออแต่ก็ลองแกะๆดูแล้วก็ไม่มีอะไรน่าจะเป็นตัวยึดระหว่างตัวใบมีดนะครับกับตัวด้ามนะครับก็คืออันนี้ลองลองขันดูแล้วนะครับแต่ถ้าใครคิดว่ามันมันใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับอ่าอันนี้ผมผมก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เออแล้วก็ฝากขอบคุณพี่ล็อกกี้ด้วยนะครับพี่มาให้ข้อมูลหลายๆชิ้นกับผมเลยนะครับขอขอบพระคุณมากนะเพื่อเป็นรีวิวต่อไปนะครับก็จะได้บอกประโยชน์หรือวิธีการใช้งานได้ถูกต้องนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมลองแกะดูแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเป็นตัวปรับอะไรแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าลองลองแกะดูแล้วทั้งหมดแล้วตัวงานก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาลองดูสเปคความยาวแล้วก็ลักษณะส่วนประกอบต่างๆบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวดูโพยกันแล้วกันความยาวเต็มนะครับความยาวเต็มตั้งแต่ปลายด้ามถึงท้ายด้ามอยู่ที่ความยาวเต็มอยู่ที่ ยี่สิบสาม เซนเท่านั้นเองนะครับก็ไม่ถึงไม้บรรทัดหนึ่งสำหรับใครที่อาจจะได้มีดพกนะครับพกพาไว้ไปแคมปิ้งนะครับเข้าป่าไปเดินป่าอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งน้ำหนักมันเบานะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมันเป็นรุ่นพิเศษที่ผลิตมาไม่กี่ตัวก็สามารถใช้สะสมได้ตัวนี้เนี่ยความยาวใบเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดแปด เซนนะครับความยาวด้ามจะอยู่ที่ สิบสามจุดสอง เซนความกว้างของใบมีดครับอยู่ที่ สองจุดเก้า เซนนะแล้วก็ความหนาของใบมีดครับถือว่าทำมามาตรฐานอีกแล้วนะครับก็อยู่ที่สามมิลนั่นเองก็คือสังเกตดูถ้าพวกมีดเดินป่ามีดอะไรที่มันต้องใช้งานหนักๆความหนาเนี่ยจะอยู่ที่สามมิลนะครับมาดูทางด้านวัสดุของใบมีดมาค่ะวัสดุก็จะเป็น ห้า ซี อาร์ สิบห้า นะครับซึ่งก็แน่นอนครับ <laughs> เป็น high chromium high carbon นะครับก็มีส่วนผสมของโครเมียมนะครับอยู่ที่ห้าแล้วก็มีคาร์บอนอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดกันหลายคลิปแล้วล่ะครับว่ามันเป็นนวัตกรรมที่ทางเยอรมันเป็นคนคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ได้มีดคุณภาพสูงในราคาประหยัดนะครับตัวนี้แน่นอนเขาเน้นย้ำเคลมมาเลยว่ามันจะไม่เป็นสนิมน้ำหนักเบานะครับคมนานรับคมง่ายสำหรับวัสดุชนิดนี้นะก็นิยมนำมาทำมีดเยอะแยะแล้วอ่ะตอนนี้คือมีดที่ขายในตลาดทั้งหมดก็จะเป็นวัสดุคล้ายๆประมาณเนี้ยแตกต่างกันที่ส่วนผสมของโครเมียมแล้วก็คาร์บอนนั่นเองค่าความแข็งมากนะครับค่าความแข็ง ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี นะฮะนี่ ห้าสิบเจ็ด เอช อาร์ ซี นะครับแล้วก็น้ำหนักโดยรวมอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบกรัมเท่านั้นเองนะครับนะก็ถือว่าเบามากนะครับแล้วก็ใส่กับฝักแล้วก็พกพาได้ค่อนข้างสะดวกนะครับโอเคสำหรับใครนะครับที่สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ทาง ไลน์ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้หรือใครจะสั่งซื้อนะครับก็ได้ทาง Shopee หรือทาง LAZADA นะครับเราก็จะมีจัดโปรพิเศษอยู่ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวผมคงต้องลาไปก่อนแล้วครับครั้งหน้าจะมีอะไรมารีวิวกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ